สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักจากททบห้ากับดิฉันปจรีสวนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารดังนี้ พณท่านนายกิตานัส นูเซดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนีย กรุงวิลนีอุส ในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียสืบไป ด้วยการสนับสนุนอันเข้มแข็งของท่าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพและความร่วมมือที่มีอยู่ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนีย ทั้งในบริบททวิภาคีและพหุภาคี จะกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ถนนวิทยุ ในการนี้นายอัลสัน เจมส์ มาร์คินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายพอล สตีเฟนส์ เอกอัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรส พันโทนิโคลัส โบเมอร์ รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรส รวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี นายอัลสันเจมส์มัคคินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และโอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้น เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ หกสิบเก้า ปี โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารณ คิงส์สคูล หรือโรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตานครซิดนีย์ และวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ณ วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบรา เครือรัฐออสเตรเลีย ที่นำเสนอภาพเหตุการณ์ในอดีต และบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบัน พลเอกเซอร์ปีเตอร์ คอสโครฟ อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ ยี่สิบหก และพระสหายร่วมชั้น ที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลีย นอกจากนี้วิดีทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ ช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลียโดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า นับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจบจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วย ทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งจะครบ หกสิบเก้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทั้งด้านการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่องโดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญและเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญ โดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาสาขาต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปะวิทยาสาขาต่างๆจำนวนเจ็ดคน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปะวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลำดับดังนี้ นางปิยนาถบุญนาคสาขามนุษยศาสตร์ นายวิจิตรศรีสะอ้านสาขาศึกษาศาสตร์ นายสมศักดิ์ปัญหาสาขาวิทยาศาสตร์ นางสาวนาริสาฟูรกูลสาขาแพทยศาสตร์ นางพันนีปิติสุทธิธรรมสาขาแพทยศาสตร์ นายพิเศษหลุมพิกานนท์สาขาแพทยศาสตร์ และนายวรวิทย์เหล่าเรนูสาขาแพทยศาสตร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้ารับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไป
ยินดี แล้วก็ ภูมิใจในความสำเร็จของท่าน ก็ เข็มศิลปวิทยาในการแสดง การยอมรับในผลงานใน ความตั้งใจในความสามารถของท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ
สถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ หกสิบเก้า ปี วันนี้ขอเสนอเป็นตอนแรกค่ะ
ไทยและออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมานาน ตั้งแต่ความสัมพันธ์ทางการทูตในระยะแรก จนถึงความร่วมมืออย่างกว้างขวางในปัจจุบัน มิตรภาพนี้ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จไปประทับอยู่ที่ออสเตรเลียนานถึงหกปีครึ่ง โดยทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน ทว่าการเสด็จพระราชดำเนินไปประทับครั้งนั้นได้รับการบ่มเพาะเมื่อแปดปีก่อนหน้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชอาคันตุกะพระองค์แรกที่เสด็จเยือนออสเตรเลีย
การที่พระราชวงศ์ไทยทรงสนพระราชหฤทัยในออสเตรเลียเป็นอะไรที่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขอถวายการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งราชอาณาจักรไทย
In the past, you call Thailand or Siam a country in the Far East, but our country is not the Far East. It is the Near North.
การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น มีจุดมุ่งหมายว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจะทรงได้รับพื้นฐานที่ถูกต้องตามที่สองพระองค์ทรงคาดหวังจากสายสัมพันธ์ดังกล่าว
การเสด็จเยือนในครั้งนั้นบรรลุผลและไม่กี่ปีหลังจากนั้นสายสัมพันธ์ก็เริ่มต้นขึ้นด้วยการเสด็จพระราชดำเนินถึงนครซิดนีย์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพื่อทรงศึกษาณโรงเรียนเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย
วันหนึ่งในการประชุมของโรงเรียน เราได้รับแจ้งว่าจะมีนักเรียนใหม่มาเรียน นั่นคือมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรไทย ผมรู้สึกเกรงใจในพระองค์ คุณน่าจะพอนึกออกนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบเจ้านายระดับสูง
พระองค์เสด็จมาประทับณแมคอาเธอร์เฮาส์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม และผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับเลือกให้ถวายการต้อนรับ และช่วยให้การปรับพระองค์ในโรงเรียนง่ายขึ้น นี่คือนักเรียนใหม่ ใหม่สำหรับออสเตรเลีย และชีวิตนักเรียนประจำในออสเตรเลีย ทรงเป็นเหมือนนักเรียนใหม่คนอื่นๆ ผมหมายความว่าทรงได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆ
ในวารสารของโรงเรียน กษัตริย์ในอนาคตทรงพระนิพนธ์ว่าคำว่าออสเตรเลียมิใช่เพียงแค่คำหนึ่งคำอีกต่อไป แต่นำมาซึ่งความทรงจำที่เกี่ยวกับต้นกำ ดอกวัตเทิลที่บานสะพรั่ง ฝุ่นผง อุทกภัย ชานเมือง แหล่งแร่ในถิ่นกันดาร และชาวออสเตรเลีย
สิ่งที่ประทับใจผมมากคือความสนพระราชหฤทัยในศิลปะ โดยเฉพาะดนตรี สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นนักดนตรีที่ยอดเยี่ยม พวกเราจะนั่งฟังพระองค์ทรงดนตรี นั่นเป็นสิ่งที่เราทั้งสองฝ่ายรักและไม่เคยลืม ผมมักจะบอกเพื่อนๆว่า พระองค์จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง และจะทรงมีความมั่นใจตามแบบกองทัพ เพราะทรงได้รับการฝึกฝนจากดันทูล
และแล้วความบากบั่นก้าวต่อไปในออสเตรเลียของกษัตริย์ในอนาคตก็เริ่มขึ้น สี่ปีแสนทรหดในสนามฝึกสำหรับผู้นำทหารที่มีชื่อเสียง
สำหรับชายหนุ่มคนใดก็ตาม การเข้าศึกษาณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกที่รู้จักกันในนามว่าดันทรูน ถือเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่น
คุณจะถูกตะคอกใส่แล้วก็เดินแถวไปทั่ว แล้วก็ต้องหาวิธีใส่เครื่องแบบต่างๆกันเอาเองอะนะ
ราชวิทยาลัยแห่งนี้สอนคนหนุ่มให้รู้จักระเบียบวินัย แนะนำให้พวกเขารู้จักตนเองและผู้อื่น
ผมเริ่มเข้าเรียนที่นั่นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทันทีที่จบมัธยมปลายและไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทหารนอกเหนือจากการฝึกในร้อยราวๆหนึ่งปีพวกคุณมาถึงที่นี่และทุกคนก็ดูเหมือนเหมือนกันไปหมดเมื่อมาถึงเป็นครั้งแรกทุกคนต่างพูดว่าไหนรู้ไหมว่ามีมกุฎราชกุมารประทับอยู่ที่นี่ด้วย
อาจจะเป็นที่โรงอาหารในเย็นวันหนึ่ง ที่ผมได้พบพระองค์ครั้งแรก ผมจำได้ว่าคิดอะไรในตอนนั้น โอ้ ชายหนุ่มคนนี้อยู่ที่นี่กับเราในตอนนี้ ช่างน่าประหลาดใจซะนี่กระไร
หลังจากนั้นเราก็ตระหนักว่าไม่นะ พระองค์ท่านเป็นหนึ่งในพวกเราทรงประทับอยู่ที่นี่เพื่อทรงศึกษาร่วมกับเรา
พวกเราถูกเตือนให้ปฏิบัติต่อพระองค์เหมือนที่ปฏิบัติต่อพวกเรากันเอง ดังนั้นจึงสำคัญมากที่จะไม่มองว่าพระองค์ทรงถูกแยกออกไป แต่ทรงเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆ ฝึกแถวทหาร ฝึกการใช้อาวุธ พระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียน ทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนในร้อย นี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่บุคลากรที่ปฏิบัติงานช่วยเหลือเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมกับพระราชทานเงินและห้องน้ำสำเร็จรูปพระราชทานจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆแก่โรงพยาบาลสี่แห่ง วันนี้ที่ห้องประชุม หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขสำหรับเชิญไปมอบให้แก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน โดยปัจจุบันบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายภารกิจในการเข้าไปช่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดของประเทศในเวลานี้จึงถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นที่น่ายกย่องเชิดชู และจากนั้นกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่โรงพยาบาลสามแห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลสมุทรสาครเพื่อนำไปพัฒนาห้องฉุกเฉินสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้ป่วยฉุกเฉินอื่นๆโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยหนักและห้องแยกผู้ป่วยติดเชื้อเพื่อใช้รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับนำไปปรับปรุงห้องผ่าตัดและระบบควบคุมอากาศปลอดเชื้อรวมถึงจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น และพร้อมกันนี้ได้พระราชทานห้องน้ำสำเร็จรูปพระราชทานแก่โรงพยาบาลสนามแห่งที่เก้าหรือศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่เก้าจังหวัดสมุทรสาครซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Whitwater System Development จำกัดโดยจะสามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ถึงจำนวน สี่ร้อย เตียง สำหรับกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ปัจจุบันได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนแก่โรงพยาบาลต่างๆรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงพยาบาลใน ห้าสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วนะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ